น้องไม่กลัวเลยอ่ะ เราก็อยู่ในกรงต่อไปเรากลัว ดูนี่ ขนลุก เข้ามาปุ๊บ สวัสดีทุกคนวันนี้อังเปาก็พาทุกคนมาดูว่าวันสุดท้ายของการกินเจอ่ะเป็นยังไงก็คือวันสุดท้ายของการกินเจใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มแล้ว โอ้โหก็เป็นเวลา4 ทุ่มซึ่งเวลาเนี่ยเขาอ่ะก็จะเริ่มที่จะส่งพระก็คือการที่ส่งพระก็คือการที่จะส่งพระส่งเทพส่งเจ้าอ่ะกลับสู่สวรรค์อะไรอย่างนี้ตามความเชื่อนะก็จะตอนนี้อังเปาก็อยู่ในเมืองซึ่งตอนเนี้ยในเมืองคือแบบเสียงประทัดดังสนั่นมากคือแบบ เห็นถนนเส้นนี้ไหมนี่แหละ เทพหรือพระที่เราพูดถึงอ่ะก็จะพากันเดินจากเส้นนี้ไปสู่สะพานหินก็คือเป็นการที่รวมคนทรงเจ้าทั้งหมดที่จะได้ส่งเทพกลับสู่สวรรค์นะโอ้โหคือตอนนี้แบบ เสียงประทัดคือสนั่นเมืองมากเลยอ่ะ จะบอกตรงๆว่าตอนเนี้ยคือ เริ่มเจ็บหูคือเสียงประทัด มันดังมากคือหันไปทางไหนก็มีแต่ประทัดด้วย ได้ยินไหมอ่ะเสียงพูดอาจจะไม่ค่อยชัดนะคือแบบเสียงประทัดมันดังมาก เอาจริงตอนแรกอะคืออยากมามากเพราะเราอะ ทำงานอยู่ภูเก็ตมานานแล้วคือเราทำงานอยู่ภูเก็ตมานานใช่ปะประมาณสักปีครึ่งแต่เราอะยังไม่ได้เคยมางานนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าปีเนี่ยเราต้องมาแล้วแล้วก็อยากมาวันนี้ก็ได้มาแต่รู้สึกว่าพอได้มา ไม่กล้าออกไปข้างนอกคือแบบดูดิ โอ้โห ขนลุกอะไม่ได้แบบอะไรนะรู้สึกแบบ กลัวเสียงประทัดคือแบบมันดังมากๆมันดังรอบข้างเราอะคือแบบโอ้โห ขอที่โอหูด้วย ได้ยินดิดูแบบ ดูดิคือแบบมันดังมาก แล้วคนที่แบบเขามาเขาก็ไม่ได้กลัว ก็แบบมาฟังมาดูเลยตั้งแต่เด็กเล็กอะจนถึงแบบผู้ใหญ่อะเขาก็แบบไม่มีท่าทีที่ว่าจะกลัวเลยก็แบบมันก็เป็น วัฒนธรรมของเขาอะเนาะ ดูน้องสิน้องไม่กลัวเลยอะ เราก็อยู่ในกรงต่อไปเรากลัว โอ้โห my god แต่แบบที่เนี่ยกลัวมากคือแบบโอ้โหมองไปข้างหน้านะประทัดคือเต็มถนนเลยไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ยินไหมนะแต่แบบมันดังจริงๆอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงอ่ะ มันก็เป็นกิจกรรมที่แบบ เราไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเนาะก็มีแค่ที่นี่อ่ะ ดูความยิ่งใหญ่ดิ ขอนั่งพักก่อนละกันเอาจริง ไม่กล้าออกไปอ่ะ ดู โอ้โหโอ้โห ขนลุก มึงขนลุกดูนี่ ขนลุก <laughs> อยากออกไปอ่ะแต่กลัว ระหว่างนี้เราก็มาดูพวกกันก่อนนะระหว่างที่เรานั่งรอ ทุกคนช่วยด้วย ให้ดูให้ดู ทุกคนเดี๋ยวเปาอ่ะ ทำใจได้แล้วถ้าเปาอ่ะ จะออกไปดูตรงหอนาฬิกากันทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบ หมีสีขาวใช่ไหมที่เขาพากันแบบเป็นหมีสีขาวที่เขาแบบเครื่องกินเจคือตรงนี้แหละเดี๋ยวเปาจะพาไปเดินดูเพราะตอนนี้เขาจะเริ่มแบบมีแห่กันละ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมีตัวช่วยนะ ที่หูฟังเราก็จะฟังเพลงที่ว่าเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงที่ทำงานขึ้นมา โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้คุณจะได้ยินเสียงไหมนะแต่ตอนเนี้ยคืออาเปาอ่ะเอาหูฟังมาติดแล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่าเสียงของประทัดมันซอฟต์ลงประมาณสัก 40% แล้วกันก็ยังได้ยินอยู่แต่มันจะไม่กระแทกเข้าหูขนาด ทุกคนนั่นไงมีขาวเป็นมีขาวแล้วตรงนี้แหละที่เขารวมเทพรวมเจ้ากัน มาส่งฟ้ากัน ตอนที่ เห็นไหมตอนนี้ข้างหลังเราที่เขาเริ่มแห่พวกเจ้ากันมาแล้ว เขาเริ่มแห่เจ้ากันมาแล้ว เขาอะสามารถแต่งคนที่เขาเดินตรงกลางใช่ไหมเหมือนเขาแห่เสบียงอะไรสักอย่างก็แบบ มันตีประทัดอะมันจะมาโดนเราเว้ยก็แบบแต่เราโดนยิงอะก็แบบไม่ไหวอะก็ต้องออกมา
ตอนนี้ก็เลยกลับมา
ไม่ไหวแล้วแบบเข้าไปข้างในใช่ไหม มันแบบ เสียวแล้วปวด แล้วแบบ เนี่ยเรา อยู่ไม่ได้ คือแบบมันแต่มันรวนมันหิวแบบทุกอย่างเลยอ่ะแล้วแบบ ประทัดประทัดแบบ มันทำให้ มันการนอนภาพแบบแต่เราอยู่ในเราแบบเรากลัวเราก็อันตราย แต่ว่าเขาก็ไม่แสดงหรอกแต่เรากลัวเลย ที่แบบมันขนลุกอะดูดิตอนมานะตอนเราถืออะถือกล้องอะ ว่า แบบ มันตอนหน้าเราแต่ว่าแบบประทัดที่แบบ ตอนนี้แบบประทัดต่อหน้าเราแล้วเราแบบ น่ากลัวมาก ทุกคนเห็นไหม คุณรถ ที่เหมือนแบบสวนมาเขาบอกให้เราอ่ะก้มลง การก้มลงแล้วเราแบบ เป็นการแบบ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จะให้ เล็กของเพลง ดูดิ ตอนนี้คือทุกคนอ่ะก้มลงหมดเลยเว้ย เหมือนแบบเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเห็นป่ะ แล้วตอนเนี้ยมันประทัดอ่ะเขาห้ามเหมือนจะ ที่เห็นนะก็คือเป็นเศษประทัดทั้งนั้น เอาลอง แล้วพอตอนนั้น ที่สะพานหิน ตรงนี้ก็ที่สะพานหินก็เป็นที่ที่เขาแบบ เป็นที่ รวมเพื่อทั้งหมดไว้ในสะพานหินที่สะพานหินคือของคน เราก็ เหมือนได้กดถ่าย กดถ่ายแล้ว ตอนนี้เนี่ย พระท่านมาแบบจุดประทัดที่ต้นลานที่ไหว้แล้วเขาก็ถือนะคะ ว่าที่ประทัด ใช่ ตอนนี้แบบ เรียงแบบเป็นสิบอะ ใช่บอกเลยว่า ไม่ได้ยินเสียงตลอด ขึ้นมาที่บน ทุกคนตอนนี้ก็เหมือนแบบ ถนนเส้นข้างหน้าเราเนี่ยก็เหมือนจะหมดแล้วนะก็เลยปล่อยให้รถอะเข้ามาได้ก็คือแบบ เมื่อกี้ได้ไปถามที่คนในพื้นที่อ่ะพี่แกบอกว่า เส้นทางเนี่ยที่อาร์บางเหนียวแล้วอาร์บางเหนียวคือแบบศาลเจ้าบางเหนียวนั่นแหละก็ศาลเจ้าบางเหนียวที่อยู่บริเวณข้างหลัง ก็จะเป็น ศาลเจ้าบางเหนียวจะเป็นทางเส้นทาง ส่วนศาลเจ้าอื่นเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งซึ่ง ภูเก็ตอ่ะมีศาลเจ้าหรือที่คนภูเก็ตเขาเรียกว่าอาหมาที่มีเยอะมาก คือมีแบบมากกว่า10ที่แล้วแต่ละที่เขาก็จะพากันไปแต่ละเส้นทางของคน แล้วก็จะไปรวมกันที่สะพานหินของเรา นั่นแหละก็จะเป็นการที่ทุกคนอ่ะทุกอาร์มอ่ะไปรวมที่นั่นที่ดูนะว่า ถ้าทุกที่ไปรวมกันที่อาร์มไปรวมกันที่สะพานหินอ่ะ มันจะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนขนาดที่แค่อาร์มสองอาร์มอ่ะยังขนาดนี้เลยถ้าไปที่สะพานหินคือแบบโอ้โหก็เลยบอกว่าไม่ได้มาให้ดูค่ะ โอ้แกดูนี่เหมือนเป็นแบบเอาเชือกสิงโตเว้ย เชือกสิงโตมา อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นเทพเป็นเจ้าหรือแล้วแต่เลยแต่ว่าเรา ตอนที่เราเห็นสิงโตอ่ะตอนแรกเรา สิงโตตาแดงดูคือแบบเฮ้ยคน อีกสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะพาไปดูที่สมาธิที่ของพาไปรวมตัวกันที่นั่น ว่าตรงนั้นอ่ะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนพอเรามาอยู่ตรงนี้ได้สักพักเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะโม้แล้ว เราก็ต้องอยู่นะ บอกเลยนะว่านี่คือแบบประสบการณ์ที่แบบ ใครที่อยากมาก็บอกเลยว่าต้องมาดูสักครั้ง มันยิ่งใหญ่จริงๆนะ คือแบบจะมีงานเหรอที่เขาไปจุดประทัดกันสนั่นขนาดเนี่ยที่ประเทศไทยอ่ะไม่ได้ของมันน้อยมาก ต้องเอาแล้วแหละ รถคนเยอะมากเลย ทุกคนตอนนี้เปาก็อยู่ที่ สะพานหินแล้วนะก็ไม่เชิงว่าอยู่หรอกแต่เราก็มาจอดรถอีกที่หนึ่งก็จากเนี่ยใช่ไหมที่เราอยู่ก็จะเดินไปสะพานหินอีกหนึ่งดูดิ อ้าวนี่ไง เนี่ยจุดที่เขาจุดพลุกันก็คือจุดที่เราจะไปก็คือแบบจุดนั่นแหละก็คือสะพานหินที่เขาจะไปส่งพระกันจริงๆที่นั่นก็คือแบบรวบรวม พระรวบรวมเจ้ามาไว้ที่สะพาน ทุกคนดูนะนี่ประชากรที่มาคือ รถเยอะมากคนเยอะมากๆเยอะจริงๆเลย แล้วเราจะฝ่าฝูงคนไปยังไงก่อนคือรถเยอะขนาดนี้ เอาจริงมันไม่ไกลหรอกแต่ด้วยความที่เราแบบ มาจอดไกลแล้วแบบพอรถมันเยอะอะก็อาจจะใช้เวลานิดนึง เราก็งง ทำไมเราเดินสวนทางกันอ่ะทำไมเขากลับหรอหรือว่าอะไร เฮ้ยถึงแล้วโอ้โห อย่างที่เราบอกอ่ะก็คือที่อยู่เมื่อกี้ นี่แค่ไม่กี่อาร์มนะที่เราอยู่เมื่อกี้แต่ที่เนี่ยก็คือแบบรวบรวมทุกที่ที่มานี่ เมื่อกี้ว่าไม่มีทางการหายใจแล้วใช่ไหมอันนี้มึงเอ๋ยเข้าไปก็คือไปดูก่อน พอออกมาพักหายใจแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่คนเลย โอ้โหไม่คิดว่าจะโดนลมควันขนาดนั้นจริง หรือว่าแบบ ยังไงดีล่ะ เพราะว่าคนที่แบบเราจะขาดอากาศหายใจ คือเมื่อกี้มันแบบ มันไม่มีอากาศหายใจเข้าไปก็ได้เลยที่แบบหายใจเข้าไป หายใจอยู่แบบมันหยุด คนลงเลย แล้วก็ขอ ดูไปข้างนอกดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็ ไปมาต่อแล้วก็ขออยู่ แค่เราตั้งใจไปแค่ไปทำ ขณะที่เราออกมาข้างนอก ข้างในก็ยังบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันสนั่น เออก็ ขอแบบ แล้วอากาศมันไม่สะดวก ก็จะไปคือ วนมา เดี๋ยวเราจะเข้าไปในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไป ห้องเรากันก็ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วพรุ่งนี้เราก็ทำงานเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูครั้งสุดท้ายนะ คือการเข้าไปดูขบวนไปดูครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นการไปไหว้เจ้าไหว้อะไร ก่อนที่เราจะกลับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน แต่เมื่อกี้เราเนี่ยเป็น ขบวนที่ใหญ่มากแล้วเขาจุดแบบประทัดแบบบึ้มอลังการ เราจะไปอีกทาง อย่างที่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้เรามี นี่แหละที่เราจะมา ดูครั้งสุดท้ายก่อนกลับ ที่กูอยากเข้าไปข้างในเนาะแต่รู้สึกว่าเข้าไปข้างในตรงนั้นอ่ะ ดูดิข้างในน่ะเข้าไปอ่ะจะเป็นสะพานที่เป็นข้างในจริงๆของสะพานหินแต่เรารู้สึกว่าคนมันเยอะมาก โหดมาก ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้ว ของปังๆของไทย ตรงนี้ของเด็ดๆ ทุกคนเกิดอุบัติเหตุแล้ว เมื่อกี้อ่ะระหว่างที่เรายืนดูอยู่ แล้วก็หันไปดูมังกร ประทัดอ่ะ พุ่งเข้ามาโดนตาเรา โอ้โห โอ้โห นี่แบบเกือบเข้าตา ใช่ เข้ามาปุ๊บ ก็ไม่ได้พี่ ว่าไฟก็ ดีนะไม่เข้าตาโดนแค่ตรงนี้ คือหน่อยเลยอ่ะเจอเราปุ๊บคือหน่อยเลย จับไว้ โนมึงอ่ะ ทุกคนตอนนี้ปอก็มาอยู่ห้องแล้วนะก็คือแบบ เหตุการณ์เมื่อกี้ก็คือแบบมันไม่คิดว่าจะโดนไงก็คือแบบโดนประทัดอ่ะเศษประทัดอ่ะเข้าตาตรงนี้เห็นไหมตาบวมเลยนิดนึงคือแบบ กะว่าจะเก็บภาพอีกนิดนึงแต่แบบพอเราโดนขนาดนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออกูกลับดีกว่า ก็คือมันเจ็บอะแบบกำลังดูเพลินๆใช่ไหมแล้วประทัดมันเข้าตาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปเสี่ยงกับตรงนั้นแล้วไงก็เออกลับห้องดีกว่าไหนๆมันก็ดึกแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานด้วยสิ่งที่ได้จากการไปดูก็คือแบบ เศษประทัดเต็มผมเลยจ้าถ้าจับดูนี่ เศษประทัดเต็มผมเลยแบบ จับไปทางไหนก็มีแต่เศษประทัดดูดิแบบที่หัวเลยมีแต่ ประทัดเต็มเลย ขอเตือนไว้ก่อนนะว่า เด็กอ่ะอย่าทำตามนะอะไรแบบนี้อ่ะก็คือ ที่นี่เขาทำได้ก็เพราะเขาเชี่ยวชาญแต่เด็กหรือเยาวชนเห็นคลิปนี้แล้วอย่าเอาไปทำตามเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมากการที่เราจุดประทัดการที่เราไม่มีผู้ใหญ่ในการดูแลมันอันตรายจริงๆ นี่แหละ สำหรับวันนี้ปอก็จะขอไปนอนแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานเช้าก็แบบ โอ้โหวันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบ เซอร์ไพรส์มาก ไว้เดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันต่อไว้รอดูคลิปหน้าจ้าอย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสนุกสนานกันต่อไปจ้าโอเคบ๊ายบายไปละอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ CR ว่า